สวัสดีครับ คุยกันเรื่องหาเงินวันละพันบนโลกออนไลน์ คุณอาจจะมีภาพติดตา แม่ค้าพ่อค้าออนไลน์พูดจาฉอเลาะหล่อสวยรวยเก่ง มันก็ไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับ สิ่งนี้เป็นกำแพงปิดกั้นไม่ให้หลายๆ คนประสบความสำเร็จร่ำรวยบนโลกออนไลน์นะ ใช้วิจารณญาณตามข้อมูลที่ผมได้นำเสนอต่อไปนี้นะครับ ผมได้เรียนรู้กฎเหล็กในการทำธุรกิจไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์อะไรก็แล้วแต่ครับหนึ่งข้อครับ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ นั่นคือ กฎแห่งการเฉลี่ยครับ จะกลับเข้ามาอธิบายนะครับ ว่ามันจำเป็นยังไงก่อนที่จะลงมือทำต้องเข้าใจกฎการเฉลี่ยก่อน ผมได้มีโอกาสไปอบรมและลงมือปฏิบัติจริงในการเป็นเซลแมนนะครับ ขายสินค้าต่างๆ ช่วงนั้นไม่มีทางเลือกครับ ตกงาน มันเหลือเส้นทางสุดท้ายคือการเป็นเซลแมน รู้แค่ว่ามันได้เงินเยอะครับ ผมเป็นคนธรรมดาที่ไม่เกี่ยวอะไรกับการค้าขายเลย ก็เข้าสู่วงการค้าขาย แต่สิ่งที่ผมจะอธิบาย Dropshipping Affiliate โปรแกรมเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวกับการขายสินค้าแล้วทำให้รวยไม่เกี่ยวนะ แต่ผมพูดถึงการขายอีกลักษณะหนึ่งเซลแมนเหล่านี้คือขายสินค้าขายรถยนต์ขายบ้านขายทุกสิ่งทุกอย่างที่ปิดดีลแล้วได้เงินทันที แต่สิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังคือ ถ้าคุณปิดดีลแล้วคุณจะมีรายได้แม้ขณะที่คุณนอนหลับ ได้ไม่รู้จบ ปิดดีลในลักษณะเป็นเปอร์เซ็นต์ลิขสิทธิ์ รับไปเรื่อยๆ รับไปยาวนาน การเป็นเซลแมนเนี่ยคือซื้อครั้งเดียวขายครั้งเดียวแล้วได้กำไร ซื้อขายแล้วได้กำไรครั้งเดียว ซึ่งแตกต่างจากการเป็น partner การขาย partner เราจะได้ลิขสิทธิ์นะครับคำว่าลิขสิทธิ์จำไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับ ขอให้คุณเชื่อและศรัทธาในกฎการเฉลี่ยมันจะไม่ทรยศคุณแน่นอนนะครับ อ้างอิงโดยเปอร์เซ็นต์ดังต่อไปนี้ครับ การแสดงผลโพสต์หรือทำโฆษณาทั้งฟรีและเสียเงินครับ มีเปอร์เซ็นต์เหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องครับ ถ้าคุณครองใจผู้มุ่งหวังทำให้ผู้คนรู้สึกดีกับคุณได้นะครับ มากกว่าเกินครึ่งนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะสามารถที่จะปิดดีลเขาได้แน่นอน ดังนั้นไม่ไม่จำเป็นคุณดูเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะครับ เรื่องของเหตุผลและความน่าเชื่อถือรวมกันก็แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่เทียบเท่ากับการที่คุณเข้าใจเรื่องของความรู้สึกหรือจิตวิทยาการตลาด ดังนั้นคุณขอให้คุณตั้งใจเรียนรู้ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวไร่ชาวนา เป็นหมอพยาบาล นักการภารโรง ทนายความ ผอ.อะไรก็แล้วแต่ครับ แม้กระทั่งเด็ก สิบห้า ขวบ คุณไม่ต้องกังวล worry ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในการทำการตลาดออนไลน์ ขอแค่คุณโฟกัสเรื่องความรู้สึกของมนุษย์ เรามี step ยังไงบ้างในการเรียนรู้ควบคุมความรู้สึกของคนผ่านการโฆษณา ในลักษณะลิขสิทธิ์ขาย partner แล้วคุณจะได้เก็บเกี่ยวแม้กระทั่งคุณนอนหลับก็จะมีเงินไหลเข้ามา ผมเติบโตจากการเป็นเซลแมนโดยไม่มีทางเลือก มันวิวัฒนาการมาจนถึงการขายลิขสิทธิ์ ขาย partner แฟรนไชส์แล้วทำให้เรามีรายได้หลักหลักพันหลักหมื่น แม้กระทั่งหลักแสนต่อวัน ผมรู้ว่าคนธรรมดาโฟกัสเรื่องกฎค่าเฉลี่ยเท่านั้นนะครับ เข้าถึงมาก มันจะแปรผันตามความสำเร็จ ถ้าคุณมีการมองเห็นที่หนึ่งร้อย ได้คนสนใจที่ยี่สิบคน ถ้าคุณต้องการสองร้อยก็แค่คูณสิบในการการเข้าถึงเข้าไป เป็น หนึ่งพัน กว่า คุณก็จะมีคนสนใจ สองร้อย นี่เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ไม่ต้องจำเป็นเรื่องความน่าเชื่อถือ ไม่ต้องสนใจเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครับ แล้วเราจะนำข้อมูลอะไรไปต่อรอง สิ่งที่ผู้มุ่งหวังของเรา เขาวิ่งไขว่คว้า ค้นหา หรือต้องตามหา เราเล่นกับความรู้สึกของเขา เพื่อที่จะดึงดูดเขาเข้ามาก่อน การสร้างบัญชีรายชื่อต้องการ partner เป็นแม่ค้าออนไลน์ นักธุรกิจพ่อค้าต่างๆ เราต้องสร้างข้อเสนอที่จะช่วยเขาได้จริงๆ เช่น รับดูแลเพจฟรี ก็หมายถึงช่วยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสร้างเพจ การเป็น partner ใส่จุดประสงค์เข้าไป มันก็คือการเป็น partner แอป Dropshipping Affiliate Program ใส่เป้าหมายเข้าไป รายได้วันละพัน นี่สิ่งที่น่าสนใจนั่นคือคำว่าฟรี ดูแลเพจให้ฟรี ใส่แค่สามส่วน เขาเรียกว่าเล่นกับความต้องการของผู้คนก่อน เดี๋ยวถ้าเขากดไลค์ เราจดรายชื่อแล้ว เราก็ทักไปเปิดใจ โดยใช้ขั้นตอน สี่ step แบบนี้ครับ คือการสร้างโฆษณาดึงดูดโพสต์แบบฟรีและยิงแอด เมื่อเมื่อมีรายชื่อโดยการแคปหน้าจอรายชื่อคนถูกใจแล้ว นำรายชื่อเหล่านั้นนะครับ add เป็นเพื่อนหรือทักแชท inbox เข้าไป ตั้งคำถามใช้หูทำงานคือขั้นตอนที่สองครับ คนส่วนมากชอบชอบระบาย ชอบหาที่ปรึกษา ผ่านทั้งแชทและการโทร ถ้าจะให้ดีฝึกนะครับ ฝึก ยื่นข้อเสนอให้เขาโทรมาหาคุณ เรามีโปรโมชั่นข้อเสนอดีๆ ไม่ทราบว่าคุณสะดวกคุยกับเราสักสองนาทีโทรมาหาเราได้ไหม เราเชื่อว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เบอร์โทรเขาไป พยายามฝึกต่อรองแต่มันยากไง ที่จะให้คนโทรมาหาเรา ดังนั้นเราก็พูดคุยตามปกติ แลก ไอ ดี ไลน์ นะครับ เป็นการ control ควบคุมจิตใจของเขานั่นเองครับ ถึงคุณต้องเป็นผู้ให้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ control เพื่อไปเอาอะไรบางอย่างกับเขานะครับ เมื่อคุณใช้หูทำงานคุณจะพบข้อมูลของเขา พบบาดแผลสู่ขั้นตอนที่สามคือการต่อรอง ยื่นข้อเสนอให้ตรงให้ตรงจุดหรือให้ตรงกับแผลของเขาช่วยในลักษณะการช่วยนะครับ ไม่ใช่ไปเอานะ จะสามารถทำให้ผู้คนคล้อยตามคุณเข้ามาได้ เพราะเราเล่นกับความรู้สึกนะครับ เออ ถ้าใจเขาใจเราครับ ถ้ามันดี ถ้ามันตอบโจทย์เราลองสักตั้งแค่หลักพันกว่าบาท ใครๆเขาก็โอเคถูกไหม แต่ที่เขาไม่กล้า แต่ที่เขาไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าเปิด partner กับคุณ อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกกลัว ยังไม่ทำข้อที่สอง ยังไม่ใช้หูทำงานเลย เขาก็กลัวดิครับ ดังนั้นถ้าคุณผ่านข้อที่สองแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกคนอยากมีที่ระบาย ข้อที่สาม ยื่นข้อเสนอตรงจุดผ่าน ข้อที่สี่ พยายามใช้ระบบติดตาม คิดอะไรไม่ออกให้แลก ไอ ดี ไลน์ ให้ได้ เพราะว่า การเป็นเพื่อนไลน์มันมีมันมีระบบในการแชร์รัวๆอย่างรวดเร็วขั้นต่ำก็สิบ สิบห้องแชทต่อการแชร์หนึ่งครั้งนะครับเราสามารถที่จะ broadcast เบื้องต้นแค่สิบข้อความใน ไลน์ ธรรมดานะครับ แต่ถ้าใคร skill เยอะก็ใช้ ไลน์ Official Account พยายาม พยายามต่อรองสร้างโปรโมชั่นขึ้นมาเรามีชุดทดลองฟรีและคอร์สสร้างรายได้วันละพัน แค่คุณ add ไลน์นี้นะครับก็ ไลน์ Official นั่นแหละส่งลิงก์ให้เขาหรือหรือถ้ากลัวโดนบล็อกใน Messenger ก็ให้ส่ง ไอ ดี ไลน์ Official ให้เขาให้เขา add เข้ามา ตรงนี้นะครับ Broadcast ในหัวข้อนี้ เมื่อคุณกดครั้งเดียวนะครับข้อความจะถูกวิ่งไปหาคนหลักพันคนเป็นระบบการเน้นย้ำผ่าน ไลน์ Official Account ซึ่งมันก็ใช้ได้ฟรี หนึ่งพัน ข้อความนะครับ อย่าลืมว่าคนส่วนมากสมาธิสั้นนะครับรับรู้ข้อมูลครั้งเดียวเขาอาจจะยังไม่ make sense ต้องมีการเน้นย้ำแต่ก่อนจะเน้นย้ำคุณต้องให้เขาติดตามคุณก่อนนะครับไม่ใช่หมายความว่าส่งข้อความรัวๆไม่ใช่คำว่าเน้นย้ำนะครับมีการให้ข้อมูลแบบต่อเนื่องอย่างเป็นธรรมชาติคุณไม่จำเป็นต้องหล่อสวยรวยเก่งนะครับขอแค่เข้าใจกฎข้อเดียว ความสำเร็จจะแปรผันตามการเข้าถึงยิ่งมากยิ่งความสำเร็จยิ่งขนาดใหญ่โตมากขึ้นนั่นเองครับ เพื่อเล่นกับความรู้สึก ของผู้มุ่งหวัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่นะต้องการให้ยอดมันดีขึ้นคุณก็ไปฝึกเรื่องของความน่าเชื่อถือและ เหตุผลตรรกะจะสามารถเพิ่มผู้มุ่งหวังให้มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นได้นะครับแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆวิชาการมากก็ไม่ต้องไปสนใจสอง สองหัวข้อ นะครับก็มาโฟกัสแค่เรื่องความรู้สึกอย่างเดียวมีโอกาสถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนี่คือผลผลงานวิจัยหลายๆคนทั่วโลกก็ว่าได้ในเรื่องการตลาดนะครับแม้กระทั่ง iPhone เขาก็เล่นกับความรู้สึกความชอบของแบรนด์มากกว่าที่จะไปใส่ใจเรื่องเหตุผลโอเคหลังจากที่คุณเข้าใจหลักการแล้ว ก็เพียงแค่ มี Facebook หลายบัญชีนะครับ มีสอนนะก็เลื่อนลงไปดูข้อมูลด้านล่างนะ ในการโพสต์ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์กลุ่ม นะครับการสร้างการสร้างโฆษณา สร้างคอนเทนต์ในลักษณะ ให้ตรงกับความต้องการของผู้มุ่งหวังของคุณ ดังนั้นคนที่จะเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ก็น่าจะเกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์ นะครับ นี่คือของฟรีมันก็ช้าเป็นธรรมดานะครับหรืออาจจะไม่มีการมองเห็นเลยซึ่งเขาไม่เผยแพร่ง่ายๆนะครับของฟรีดังนั้น ของฟรีก็เอาไว้ทำเล่นๆเอาแต่ว่าผมจะแนะนำในการโปรโมทโฆษณา ขอแค่สร้างโพสต์ให้มันผ่านแบบนี้นะครับมีโลโก้นะครับมี แคปชั่นคำบรรยายสั้นๆ สามสี่ บรรทัดแบบนี้เราต้องการแค่ ยอดไลค์กับคอมเมนต์ที่ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับเพื่อที่จะไปสร้างเป็นบัญชีรายชื่อแค่นี้ครับแล้วใช้เปอร์เซ็นต์นะครับ กฎแห่งการเฉลี่ย เป้าหมายรายชื่อวันละหนึ่งร้อยยอดไลค์ยอดคอมเมนต์นั่นแหละครับ จริงๆยิงแอดไปเนี่ยมันเกินอยู่แล้วนะครับหลักร้อยต่อวันเนี่ยมันเกิน เป้าหมายผลลัพธ์ขอแค่สัก ยี่สิบ คนต่อวัน โดยการใช้แค่ สี่ ขั้นตอนนะ คุยกับผู้มุ่งหวัง น่าจะเพียงพอนะครับ สักประมาณ หนึ่งร้อย รายชื่อ สิ่งที่เราขายนั่นคือขายการเป็น partner ขายลิขสิทธิ์ รายได้ของเราจะไหลเข้ามาแม้ขณะนอนหลับนะครับ ไม่ไม่ใช่ขายรถขายบ้าน ขายอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งขายครั้งเดียวแล้วจบกันไม่เกี่ยวนะครับ ขายแบบนั้นไม่ทำให้รวย ต้องขายลิขสิทธิ์ ขายการเป็น partner ขายแฟรนไชส์นะครับ มีการรองรับนะครับ นั่นคือหลักสูตรนำไปต่อรองได้ ใครที่เป็น partner วี ไอ พี เรียบร้อยแล้ว ใส่รหัสก็สามารถเข้าเรียนได้เลย ไม่ต้องไปรอดูไลฟ์สดต่างๆ มีเวลาก็ค่อยเข้าไปดูไลฟ์สดของบริษัทเขานะครับ เรียนการสื่อสารก็แค่ สี่ ขั้นตอนนะครับ การสะสมรายชื่อก็ยิงแอด เฟซบุ๊ก ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย พอจะทำให้คุณมองเห็นวันละพันได้หรือยังครับ นี่คือเบื้องต้นนะครับ หลายคนมองเห็นวันละหมื่นวันละแสนเรียบร้อยแล้ว หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณมีความสุข สมองปลอดโปร่ง ลดความกดดันได้มากขึ้นนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เรียนรู้เจาะลึกทีละสเต็ปนะครับ